สวัสดีครับ ผมกษิตสิทธิ์อุดมทองทวีนะครับ จากบ้านสวนทองทวีนะครับ วันนี้ทำรีวิวเรื่องโฟที กับ ระหว่างที่ฉีดกับไม่ได้ฉีดนะครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ฉีดโฟทีนะครับ จากภัยแล้งปีที่แล้วก็ยังเหลืองๆนะครับ แล้วก็ยังไม่สด นะครับ แต่ซีกซ้ายมือผมนี่ผมฉีดโฟทีนะครับ ฉีดโฟที ครับ เดี๋ยวดูความแตกต่างครับ จะออกคราวนี้ก็ยังโทรมๆอยู่ครับ ยังเหลืองอยู่ เดี๋ยวดูตรงที่ฉีด นี่ครับ เนี่ยครับ ผมฉีดไป2 หนนะครับ ฟื้นตัวครับ ใบเขียวเข้มทั้งดงนะครับ ฝั่งนี้ก็100 กว่าต้นครับ ฟื้นตัวทุกต้นนะ ฟื้นหมดเลยครับ โอเคเนี่ยใบเขียวสดชื่น นะครับ ฟื้นตัวดีนะครับ ใบดำปีเลย ก็โซนนี้ทั้งโซนนะครับ ผมจะเดินไม่ทั่วหรอก เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้ฉีด ครับ ฉีดหมดทุกต้นเลยครับ ฝั่งนี้ ฟื้นทุกต้นครับ ฟื้นทุกต้นนะครับ ตัวนี้เป็นชุมพร2สีจะออกประมาณชุมพร2ทุกต้นนะครับ ฝั่งนี้ครับ ฟื้นหมดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ ใหญ่เร็วนะครับ แตกต่างกับที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ตำหนักต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นเล็ก แต่โตเร็วนะ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ฉีดนะครับ เดินไปข้างหลังนู้นก็ยังอีกหลายต้นนะ50-60 ต้น แต่คงไม่ได้เดิน ก็ ประมาณนี้ครับ ทุกต้นมาก็ ครั้งก่อนใช้ก็โทรมนะครับ เพราะว่าผมทิ้งไปหลายวันไปหลายเดือน กลับมาก็เลยเอาโฟทีเข้ามาฉีด นะครับ แต่ฉีดซีกเดียว ก็ฟื้นตัวครับ ฟื้นตัวครับ ดูความสมบูรณ์ของใบครับ เด้งดึงเลยครับ แข็ง ครับ เดี๋ยวมีต้นนี้ ต้นนี้ ทำท่าจะไม่รอดนะครับ เหลืองถึงยอดเลย ผมเลยเอาโฟทีอัดเข้าไป อัดเยอะฮะ นี่ครับ จากมะพร้าวที่ไม่รอด ครับ เนี่ยครับ จากมะพร้าวที่ไม่รอดนะ ผมว่ามันจะตายต้นนี้ ครับ คู่กับต้นนู้น ครับ ต้นมะพร้าวต้นนั้น สองต้นเนี่ยทำท่าจะไม่รอดนะผมเอาโฟทีอัดเข้าไป ไม่รู้2 ลิตร 3 ลิตรผมอัด เปียกหมดทั้งดินทั้งใบทั้งอะไรผมอัดเข้าไปเลย ครับฟื้นครับ นะครับโฟทีฟื้นเลยครับ แล้วโอ้โห ดูครับ ฟื้นไม่ว่าแต่ใบแข็งเป๊ะเลย ฟื้นแบบสมบูรณ์นะครับสะเทือนทั้งกอเลยครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ กับ สวนมะพร้าวชุมพร2บ้านสวนทองทวี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ที่ลิงก์ใต้คลิปทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ